คุณเป็นคนคนหนึ่งที่มีอาการปวดเข่าจากโรคข้อเข่าเสื่อมอยู่หรือเปล่าคะ คุณแม่ของครูเล็กก็มีอาการปวดเข่าจากโรคข้อเข่าเสื่อมค่ะ แล้วครูเล็กก็ให้คุณแม่ของครูเล็กเนี่ยทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ มานาคอลลาเจนกระปุกสีฟ้าเป็นคอลลาเจนแบบผงค่ะ ทานแล้วผลปรากฏว่านะคะ หายปวดเข่าจากโรคข้อเข่าเสื่อมค่ะ เดินได้ดีขึ้นนะคะ ไม่ต้องไปหาคุณหมอบ่อยๆ รู้สึกว่ามีน้ำหล่อเลี้ยงตรงหัวเข่านะคะ ทานง่ายค่ะ ไม่มีกลิ่นคาว ละลายน้ำได้ดีนะคะ โปรโมชั่นพิเศษค่ะ สินค้าตัวนี้นะคะ ปกติราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าคุณสนใจซื้อในช่วงนี้ ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ และส่งฟรีค่ะ สุดพิเศษไปมากกว่านั้นนะคะ หากคุณซื้อสินค้ากับครูเล็กในราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทขึ้นไปนะคะ ครูเล็กแถมฟรี คอร์สเรียนออนไลน์ คอร์ส Secret สุขภาพดี ผิวใส ไม่ปวดเข่า คอร์สนี้นะคะ มีมูลค่ามากกว่า สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แถมให้คุณฟรีๆนะคะ เรียนผ่านกลุ่มปิด Facebook ค่ะนะคะ ความยาวทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นาที ซึ่งจะมี สอง part ค่ะ part แรกเป็นเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องผิวพรรณ part ที่สอง เป็นเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องการปวดเข่านะคะ เรื่องสุขภาพเป็นเรื่องที่คุณจะต้องรีบสนใจนะคะ ดูแลแก้ไขโดยด่วนก่อนที่มันจะสายเกินไปค่ะ หากคุณสนใจนะคะ ทักแชทครูเล็กมาได้เลยค่ะ